อันนี้มาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผม ก็จะเป็นงานเทศกาลอาหารไม้ดอกไม้ประดับเฟอร์นิเจอร์และ สัตว์เลี้ยงครั้งที่สิบนะครับ อยู่ที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชาชลบุรีนะครับผม นี่ครับ ก็เลยแหลมฉบังมาหน่อยนะครับ ก็งานก็จะมีตั้งแต่วันที่สิบเก้า ถึงวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะครับตอนนี้ก็งานเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบริเวณ การขายอาหารข้างในนะครับก็จะมีการขายอาหาร แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับอย่างเป็น
ทำได้อย่างไร
ดอกไม้ต้นไม้นะฮะแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ
นะครับนะในส่วนของทางมหาวิทยาลัยนะครับนะเกษตรศาสตร์
ก็น่าจะมีพวกสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ
ได้ร่วมมือร่วมใจนะครับนะ
โซนนี้เป็นโซนหน้านะครับ
งานต่างๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนะทางนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับก็ต้องขอความเมตตานะครับขอความ ร้านค้านะครับขอความเมตตาขอความกรุณาจากทุกร้านค้าให้ปฏิบัติตามนะครับนะสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาที่กำลังท่านทำการบริการลูกค้านะครับนะ
นี่นะโซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารด้วยนะครับ ตรงนี้นะใครที่จะเข้ามานะเขาก็จะมีให้เราปฏิบัติตามมาตรการ
และในส่วนของการล้างมือนะครับนะอยากจะให้บุคลากรนะครับในส่วนของ
ป้องกันโควิดด้วยนะครับอย่างเช่น สแกน สแกนเรื่อง
ทางร้านนะครับหมั่นขยันล้างมือบ่อยๆนะครับหมั่นขยันล้างมือบ่อยๆนะครับนะ
เราชนะนะครับ ไทยชนะนะครับตัวดีนะครับ
และช่วยกันนะครับนะอาจจะกระซิบ
แล้วก็
หรือให้คำแนะนำกับ
วัดอุณหภูมินะครับก่อนที่จะเข้างานนะครับ
ผู้ที่ทำงานในกรณีที่ คนหนาแน่นนะครับอาจจะให้ ผู้ที่ทำงานได้เว้นระยะห่างกันด้วยนะครับยังไงก็
ช่วงนี้ก็เริ่มมีคนแล้วนะครับ
ฝากผู้ประกอบการร้านค้าช่วยดูแลในส่วนนี้นะครับทางนี้จะมีส่วนของเจ้าหน้าที่ของเรานะครับเดินตรวจนะครับเดินตรวจนะครับซึ่ง
ค่อนข้างจะคึกคักทีเดียวนะฮะซอยนี้เป็นซอยแรกนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นอาหารนะครับ
ทำอยู่ กันนะครับตลอด
ส่วนฝั่งขวามือผมนะก็จะเป็น
ระยะเวลานะครับเปิดงานจนกระทั่ง จบงานนะครับนะเมื่อวานนี้นะครับเราก็มีในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ทำการพ่นนะครับนะน้ำยา
เป็นพวกเสื้อผ้านะครับ
ฆ่าเชื้อนะครับนะบริเวณทางเดินบริเวณร้านต่างๆนะครับก่อนที่ท่านจะเข้ามาจัดร้านนะครับเราก็มีการพ่นนะครับในส่วนของแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อต่างๆไว้
เสียงจากอู้อี้สักนิดนะครับเพราะว่าพอดีผม
รอทุกท่านรวมถึงจัดเตรียมนะครับในส่วนของ
ใส่
จุดคัดกรองนะครับสำหรับผู้ประกอบการร้านค้านะครับนะมีการวัดอุณหภูมิมีการทำข้อมูลบันทึกนะครับต่างๆนะครับนะซึ่งเราทำอย่างเต็มที่นะครับนะก็อย่าลืมนะครับขอความเมตตาจากทุกร้านนะครับให้ความร่วมมือกับโครงการด้วยนะครับนะเราจะได้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะครับ
ใส่ แมสนะครับ
ในด้านของผู้ประกอบการต่างๆนะครับที่ผ่านการคัดกรองแล้วนะครับซึ่งผ่านการคัดกรองแล้วนะครับผู้ประกอบการทุกร้านค้านะครับจะมีป้ายนะครับป้ายแขวนนะครับเป็นสี
ของกินมีเยอะทีเดียวนะครับ ก็ไม่ได้มีแค่ซอยนี้นะครับยังมีอีกข้างในอีกนะครับ ในจุดตรงนี้ก็จะ เป็นจุดหลักเลยนะครับก็จุดใหญ่ๆเลยนะครับก็จะมีทุกปีนะครับ
จะให้กับทุกร้านที่ผ่านการคัดกรองผ่านการ ทำการบันทึกข้อมูลนะครับนะฮะและร้านไหนที่อาจจะ ยังไม่ได้เข้ามาติดต่อที่กองบริหารนะครับเพื่อจะได้คัดกรองและปฏิบัติตามมาตรฐานนะครับและเข้มงวดต่อไปนะครับอันนี้ต้องขอเรียนให้ทุกท่านได้ทราบไว้นะครับนะ ร้านค้าต่างๆนะครับจะต้องผ่าน
ก็จะมีพวกขนมต่างๆนะครับ
การคัดกรอง การเช็คอินนะครับรวมไปถึงลงทะเบียนลูกค้า
พวกปิ้งพวกย่างนะครับแล้วก็
ข้อข้อมูลบุคคลนะครับนะและในส่วนของผู้มาเที่ยวชมงานนะครับก็ขอความเมตตานะครับกรุณานะครับในส่วนของการลงข้อมูลห่างนะครับเว้นระยะห่างสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยกันนะครับรวมถึงถ้าท่านผ่านในส่วนของจุดล้างมือนะครับด้วยเจลแอลกอฮอล์จุดไหนนะครับท่านสามารถจะใช้บริการได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับหรืออาจจะผ่านในด้านของทางร้านค้านะครับเห็นร้านค้าวางไว้ให้บริการนะครับสามารถจะใช้ใช้บริการได้นะครับใช้บริการได้นะครับ
ประเภทอาหารทอดนะครับ นี่นะครับ
และที่สำคัญนะครับในส่วนของร้านค้าที่จัดจำหน่ายนะฮะในด้านของสินค้าบริโภคนะครับอย่าลืมสวมใส่ถุงมือนะครับอย่าลืมสวมใส่ถุงมือนะครับนะ ในการที่จะมาเป็นที่ในการ
นี่ก็พวกกะละแมนะครับ
บริการนะครับผู้ที่ชม่งานนะครับ
ก็ที เขาแหลมเขามีชื่อนะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะและในส่วนของ
เฮ้ยโทษทีนะเขาย้อยนะครับ
ยานพาหนะนะครับยานพาหนะต่างๆนะครับเรามีเวลาปิดนะครับ
อันนี้ก็พวกขนมนะครับ
รวมถึงรถนะครับนะห้ามไม่ให้ยานพาหนะด้วยกัน
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสินค้าทั่วๆไปนะครับ อย่างเป็นพวก ไอ้นี่นะอย่างนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับ แล้วก็พวกรองเท้านะครับ สามห่อร้อยนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ จากบ้านแพ้วนะครับนี่นะฮะ ถุงละสามสิบบาทนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไก่นะไก่นึ่งไก่ต้มนะครับ ก็ในจุดตรงนี้นะครับคึกคักทุกปีนะครับ ก็จะบรรยากาศก็จะเนืองแน่นไปด้วย คนที่มาจับจ่าย สินค้ากันนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับ แล้วใน ปีนี้ก็จัด ช่วงกลางกับวันหยุดด้วยนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ตัวนี้คนก็จะเยอะนะครับ ครับก็ในตลาดนี้นะครับใครที่ยังใช้ เกี่ยวกับเข้าร่วมโครงการของรัฐอยู่นะครับ ก็เอามาใช้ได้นะครับ อย่างคนละครึ่งนะฮะคนละครึ่งก็ยังไม่หมดนะครับ แล้วก็ เราชนะนะครับ นั่นก็มาใช้ในตลาดนี้ได้นะครับ เกือบทุกร้านนะฮะที่เขาจะรับ รับโครงการของรัฐนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี โต๊ะให้นั่งกินด้วยนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับด้านหลังนี่นะครับ ปังหวังนะฮะลูกชิ้นเนื้อแท้นะครับ นี่นะ ก็ในโซนด้านหน้าตรงนี้นะฮะ จะเป็นแถวค่อนข้างจะยาวเลยนะครับ ตลอด หลายเมตรอยู่นะครับ
ของกิน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกขนมกะละแมนะครับ ก็มีอยู่หลายเจ้าเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ รู้สึกจะมีข้าวหลามสามรสด้วยนะครับ เป็นข้าวหลามนะครับ ก็ในแถบจังหวัดชลบุรีนะ แหล่งที่ขายข้าวหลามที่ได้รับความนิยมเยอะๆนะฮะก็จะเป็น แถวหนองมนนะครับ เลยจากนี้ไปอีกไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็จะเป็น ตลาดหนองมนนะครับ ตลาดที่ ผู้ที่สัญจรหรือนักท่องเที่ยวนะส่วนใหญ่ก็จะมาแวะซื้อข้าวหลามกันนะครับ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของเครื่องใช้นะฮะ นี่นะ หลายๆอย่างนะครับ พวกเสื้อผ้าพวกรองเท้าก็เยอะนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้บ้างแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกพวกเครื่องใช้ต่างๆนะครับ พวกหมวก พวกกระเป๋านะ แต่ราคาก็ทั่วๆไปนะครับ ที่ เคยซื้อหากันนะครับ หมอนสองร้อยแปดสิบนะครับ ราคา สินค้าในนี่ก็มีหลากหลายนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์หรือพวกหมอนพวกนี้นะ ราคาต่ำสุดก็ราคาแปดสิบบาทนะครับ สูงสุดก็จะประมาณสัก สองร้อยกว่าบาทนะครับ ร้านเครื่องสำอางนะครับ อยู่ร้านยี่สิบนะครับ ก็จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกับเราชนะนะครับ ร้านนี้ร้านหมูสวรรค์เนื้อสวรรค์นะครับ เข้ามาในแถบๆนี้นะ ก็จะเป็นแถบที่ มีโต๊ะนั่งทานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบนะครับ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับ
จัดงานเทศกาลอาหาร
ในโซนแรกนะฮะก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับ
ใจไม่เคยจะโดนโจร
ระยะทางก็ไกลทีเดียวนะครับ
ยินดีที่จัดงานครั้งนี้ให้ปลอดภัยนะครับ
นี่นะ ระยะทางก็ไกลทีเดียวนะครับ
โดยได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพ่อค้าแม่ค้า ผู้มาเที่ยวชมงานทุกท่านนะครับ เราได้รับความร่วมมือทุกท่านเลยขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับเราได้รับการ
ส่วนในตรงนี้ก็จะมีซอยที่เดินขึ้นไปนะครับ
และสถานที่ โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชาหรืออ่าวอุดมในครั้งนี้นะครับ เราต้องร่วมมือร่วมใจกันใส่แมสสวมใส่แมสกันไว้นะครับ
นี่นะครับ
สวมใส่แมสกันไว้ เว้นระยะห่างนะครับสวมใส่แมสเว้นระยะห่าง และ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับเบื้องต้นนะครับเป็นการดูแลตัวเองนะครับ
ทางนี้ก็จะเป็นเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ
ผู้ที่ ผู้ที่ใช้มือ
ตัวมหาวิทยาลัยก็จะอยู่ด้านบนนะครับ คือในเวนตัวนี้จะเป็นโซนด้านหน้านะครับ
อาหาร ใส่ถุงนะครับเช่น หมี่ผัด
กินนั่นแหละ
ส้มตำนะครับต้องใส่ถุงมือนะครับ
นี่นะโซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้านะครับ
เพื่อความปลอดภัยของ ผู้บริโภค ซึ่งบันทึกครับ
คืออากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ
กับพี่น้องที่มานะครับตรวจวัดไข้ด้วย และ
มะม่วงนะฮะ
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
วันนี้ก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วงนะครับของคุณกุ้งนะครับ
ว่าลงทะเบียนชื่อไว้หรือหมายไว้นะครับ นี้นะครับเราก็เริ่มต้นเป็นวันแรกของงานนะครับ ซื้อจากสินค้านะครับผู้ที่มาเที่ยวชมงานขอทุกท่านนะครับ ผ่านจุดคัดกรองแล้ว
ก็จะยาวไปตรงนู้นนะไปสิ้นสุดตรงนู้นนะครับ
แชมป์ประเทศไทยนะครับ นะท่านมาแล้วท่านจะต้องได้ลองนะครับ
มาจนสุดซอยนะครับสุดซอยก็จะ
เราเปิดให้ลองชิมฟรีได้เลยนะครับ
เลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก พวกต้นไม้นะครับแล้วก็พวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แต่พวกเครื่องเรือนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังนะครับที่ผมเดินมานะครับ ฝั่งนี้ก็จะพวกที่นอนนะครับ ฝั่งนี้ขายที่นอนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้ต่างๆนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับ การทำเกษตรด้วยนะครับ นี่ก็ พวกพันไม้ต่างๆนะครับ อย่างเป็นทุเรียนนะครับเป็นเงาะนะครับ นี่นะอยู่ในซอยนี้นะครับซอยด้านหลังนะครับ นี่อุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ใครที่ต้องการพวกต้นไม้นะฮะมาโซนด้านในนะครับ นี่ก็พวกต้นกุหลาบนะครับ พันไม้ต่างๆนะครับมาอยู่ในโซนด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ไม้ใหญ่นะครับ ที่เกี่ยวกับให้ร่มเงานะครับ บางชนิดก็จะมีดอกให้ ให้กลิ่นหอมนะครับ ผมว่าก็จัดดีนะจัดเป็นเป็นโซนๆไปนะครับ โซนที่เกี่ยวกับต้นไม้ก็จะอยู่ด้านหลังสุดนะครับ ใครที่มาเดินฮะในโซนด้านหลังนี้นะไม่ร้อนนะครับ เขาก็จะมี พวก มีร่มมีหลังคาให้นะครับ นี่ก็ ต้นไม้นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบัวนะครับ บัวสามสีนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะเป็นบัวสามสีนะครับ ต้นไม้เลี้ยงนะครับฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ นี่นะ กระถางนะครับ ใบละยี่สิบบาทนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ นี่ก็พวกอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งต้นไม้นะฮะแล้วก็ทำสวนนะครับ
แต่ตัดสินใจขาย
ใครที่ใช้เงินโครงการของรัฐอยู่นะครับ มาเดินซื้อของในตลาดนี้ได้นะครับ พุทธรักษานะครับ ต้นละแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็ราคา ต้นละยี่สิบห้าบาทนะครับ ตรงนี้เป็นหมูแคระนะครับ
ป้อนอาหารได้นะครับป้อนไหม
เป็นหมูแคระนะครับ
ป้อนน้ำหมูได้นะครับ
ฮิปโปแคระนะครับ
ฮิปโปแคระ
ผมผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ยฮิปโปแคระนะครับ
ป้อนอาหารสัตว์ได้นะครับเลือกก่อนไหม
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นเต่านะครับ ส่วนด้านในนู้นนะครับ ก็จะเป็นหนูนะครับ ก็จะเป็นปลานะครับ คนที่ชอบปลากัดนะครับ ก็ในโซนนี้นะจะเป็นโซนเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสัตว์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องหมานะครับ
ไม่ได้นะไม่หมูนะ อันนี้มันเยอะไอ้แถว
อันนี้ก็พวกหนูนะครับ นี่นะใครต้องการสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ต่อมาจากส่วนที่เป็น เกี่ยวกับพันไม้ต่างๆนะครับ เติบมานะก็จะเป็น จำหน่ายพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ อย่างที่เป็นปลาก็มีนะครับ กระต่ายนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าชุดน้องหมาน้องแมวนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นไก่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกน้องหมานะครับ ใครที่ชอบนะครับ มางานนี้ไม่ผิดหวังนะครับ
กรณ์นะครับในด้านของ
ก็ส่วนด้านหลังนะครับ
ถุงมือด้านของเจลแอลกอฮอล์ในด้านของ
ส่วนฝั่งนี้นะที่ส่วนต่อมาจากขายพวก พวก
เสื้อคลุมอกนะครับตอนนี้ก็มี บริการ
พวกพันไม้นะฮะแล้วก็หน้าอาคารมหาวิทยาลัยนะครับ
ฟรีไว้ให้นะครับนะไปซื้อได้ไปซื้อกันได้ครับนะของร้านนักเรียนนะจ๊ะ
ก็จะเป็นที่จอดรถด้วยนะครับ ใครที่มาก็
ก็ฝากไว้นะครับนะ
เอารถมาจอดกันด้านในได้นะครับ
ในส่วนของการจอดรถนะครับนะฮะขออนุญาตนะครับในส่วนของการจอดรถสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าเรามีส่วนของลานจอดรถนะครับไว้ให้ผู้ประกอบการร้านค้าได้จอดนะครับนะถึงจะ
นี่นะ ฝั่งนี้นะที่จอดรถนะครับ ผมเดินมาเรื่อยๆในฝั่งของ
นะครับอาจจะ
จุดที่จำหน่ายพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยรวมถึงเพื่อ
พวก ของแต่งบ้านนะครับ
ความสะดวก ผู้มาเที่ยวชมงานด้วย ยังไงไปจอดบริเวณลานจอดรถนะครับนะร้านค้าร้านไหนที่ มาส่งของนะครับนะฮะอยากจอดแช่นะครับ
ในฝั่งนี้นะก็จะมีจุดคัดกรองหลายหลายๆจุดนะครับ
แล้วนะครับ รบกวนย้ายรถนะครับนะเพื่อ
มีทั้ง
จะไม่
สแกน
ความ จะไม่
ไทยชนะนะฮะแล้วก็ วัดอุณหภูมินะครับ
ในส่วนของนะมิจฉาชีพนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับมีในส่วนของกำลังนะครับนะครับ
นี่นะฮะก็จะมา
นะครับเข้ามาในพื้นที่นะครับนะจะเป็น
เดินมาสิ้นสุดในในซอยนี้นะครับก็คือในซอยที่ผมเดินเข้ามาทีแรกนะครับ ก็
อยู่
สถานที่จัดงานนะฮะก็จะเป็นหน้ามหาวิทยาลัยนะครับ ในโซนตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น เป็นลักษณะแบบแบบตัวโอนะฮะก็จะวนรอบนะครับ ก็จะวนรอบมาหากันนะครับ ก็ในจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมเดินเข้ามานะครับ เนี่ยนะ ในส่วนนี้นะฮะใครที่อยากจะ มาเดินเที่ยวนะครับ หรืออยู่ในเขตของจังหวัดชลบุรีนะครับ หรือคนที่มี มาทำธุระปักปังอะไรที่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ว่างๆก็ มาเดินเที่ยวงานในจุดตรงนี้ได้นะครับ อยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วิทยาเขตศรีราชานะครับ ก็งานยังมีอีกหลายวันนะครับก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง ฝั่งที่เดินออกนะครับ ทั้งเดินเข้าและเดินออกนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ